สวัสดีครับลุงตี๋
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมเช้าวันที่สิบธันวาคมหกเจ็ดวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
ครับ
อยู่ที่คอกลุงตี๋ครับหรืออภิชาติฟาร์มครับบ้านหนองหว่าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ
บรรยากาศดีๆหนาวๆครับช่วงท้ายทำช่วงเก้าโมงครึ่งพอดีครับ
ไปลุกไป
นี่ มาจากตัวครับมื้อนี้ครับ
เนี่ยเปิดแบงค์อยู่สี่รายการครับมี แม่ลูกนะครับผมเป็นลูกแม่นะครับผมแล้วก็ควายดอนผสมกับข้าวเหนียวไว้แล้วก็ควาย
อืม นี่ครับ
อ่าแม่สาวนะครับสายพัฒนาครับผม
นี่ มีแต่โตอ่างอ่าง มีแต่ตัวอ่างอ่างไม่ว่าจะเป็นควายเผือกหรือควายดำนะครับอ่าง มาสายอ่างสายสายเนื้อสายอ่างเลยเหรอครับหนาตึบเลยแต่ละตัว
พี่ละ
อืม เอาโค้มแม่ลูกเขายืนห่างก็ได้ครับเพราะว่าลูกเพิ่นนั่นห่วงกินหญ้า
ครับผม <laughs> กินยาครับครับผม อ่า แม่ สูงสูงร้อย สิบสองนะครับผม ก็
อืม
ได้ลูกมาแล้ว ผสมตัวที่สองในท้องครับผมเดี๋ยวนี้ผสมกับเพชรตะวันไว้
ตัวที่สองกำลังจะมา
ครับ
ได้จักมือแล้วครับผสมเพชรตะวัน
ผสมไว้เก้ามือแล้วครับผม
อืม
กับเพชรตะวันไว้ครับผม
อ่าลูกโตติดได้ครับ
ลูกตัวติดนี่เป็นลูกสาวเก่าเจริญครับผม
นี่จักเดือนครับนะ
โตนี่อายุเจ็ดเดือนครับผม
เจ็ดเดือน
ครับผม
เอาไรลูกเพิ่นจักน้อยครับ ลูกบ่ทันได้สนเขานะเขาก็อยากจะ จับเพิ่นบ่ได้
ครับผม
เด้งเออจุงว่าพี่ครับ
เนาะ หาพี่แล้วอีหลาแล้ว
แม่ถือว่าเป็นแม่ที่โค้งสร้างลำเนื้อลำโตดีครับผิวพรรณ หน้าตางามครับเดี๋ยวปล่อยลูกเพิ่นไปหันละครับเบิ้งแม่ก่อนก็ได้
ครับผม
หน้าตาทางเขาอัตลักษณ์ดีครับแม่เพิ่น เบิ้งครับหน้าตาทางเขาอัตลักษณ์ชัดเจนเบิ้งครับใบหูเอือกหมักเผากำไลคาดขาซี่ข้าง
ต้องใช้หยา
นี่ครับเบิ้ง ช่วงลำโตแม่ครับเบิ้งท้ายลูกพอดีครับใส่กัน นี่ครับ ท้ายครับ ลำตัวดีนะครับแม่ แม่ออกสีดำนะครับลูกออกสีดอกเล้า
เชื่องมากครับควายตัวนี้ครับ
หนึ่งครับ
อ่างลึกดี
เอายางลงไปยังไงครับ ลูกเพิ่นนี่ก็เลี้ยงเลี้ยงน้อยก็เพราะสนเขาแหละครับ
ครับผม
อืมแม่เพิ่นก็ผสมแล้วแม่ก็จัง แม่เพิ่นยังสิได้ ล้อตรวจทองนะครับล้อตรวจพันรอบตรวจทองนะครับ ลูกเพิ่นก็อายุนี่ก็เพราะสนเขาแหละ
ครับมาให้หลานพี่แล้ว
แม่เพิ่นจะได้ติดน้องติดลูกนะครับ อืม
หน้ามันสวยมากครับตัวนี้ครับ
หน้าตาทั้งเขางามครับอัตลักษณ์ชัดเจนครับ นี่
ยืนยืน ยืนลูก
จูงลงไปหันกันเนี่ย
ทั้งไหน
หาลูกมัน
หาลูก <laughs> เดี๋ยวหาแตะลูก
สังเกตนะครับหญ้าหญ้าธรรมดาเนี่ยหญ้าแห้งๆนี่เพิ่นก็ยังเลี้ยมดีแสดงว่าเป็นควายที่บ่เลือกหญ้า
เลี้ยมดีครับ
ควายเลี้ยงง่ายครับบ่เลือกหญ้าทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ครับพี่แล้ว
อืมกับไทย
กินดีครับ
เปิดแบงค์เท่าไหร่ครับเนี่ย
<laughs> ตัวนี้เปิดแบงค์อยู่หาเมื่อหาครับไอ้
แม่ผสมเพชรตะวันเก้าวัน
ครับกับลูกสาวเก้าเจริญนะครับผมอายุเจ็ดเดือนครับผม
เนี่ยสูงร้อยสี่สิบสองนะครับประมาณนี้
สี่สิบสองครับผมประกันตำหนินะครับผม
แม่ลูกแม่ รับประกันการกินหญ้าบ่เลือก เอาแบบว่ากินหญ้าบ่เลือกแล้วหญ้าหญ้าธรรมดาเขายังจะปล่อยได้เลย
ครับ
นี่ครับถือว่าเป็นควายที่เลี้ยงง่าย
เชียงหูครับ เลี้ยงง่ายครับผม เชียงมากครับ
เลี้ยงง่ายครับแบบนี้บ่ต้องห่วงนะครับบ่จอย
เอ้ยละ
อืมลูกกันครับสีดอกแล้ว
เบิ้งลูกครับผมเหลืองเย็นพูน
ฉีดหวานฉีดยาท้ายพยงท้ายพยาธิให้จังน้อยก็เหลี่ยมขึ้นงามขึ้นครับ
ผม
แม่เพิ่นนั่นติดท้องมาก็สิพีขึ้นนะครับแต่วันนี้ก็ยังอ้างเนื้อหนังก็ยังเริ่ม
ครับ
นั่นอยู่ครับเพราะลูกเพิ่นกินนมอยู่นี่ครับ
ครับ
อืมแต่ก็ห้างๆแน่แหละครับสนเขาได้เลยเอาไปกับสนเขาได้
ครับผม
อืม บ่ชัดเจนยังไงก็เชิญเข้ามาเบิ่งที่คอกครับมาเบิ่งตัวจริง
ครับผม เอาเบิ้งตัวจริงได้ครับผม
มาเบิ่งตัวจริงครับบ่มีตำหนิใดๆนะครับ
ตัวนี้
นี่ เอาควายเพิ่นกินหญ้านะธรรมชาติควายมันก็ต้องกินหญ้านะครับ
นะครับ
เอามาจัดทายืนเชือดยืนหยังเพิ่นบางทีมันก็คือว่าแหละครับ
มัน คือว่าจับจับทาไปได้เลยครับพอเพิ่นเลี้ยมหญ้า <laughs> เลี้ยมหญ้าเพิ่นก้มอย่างเดียว
มักกินหญ้าอีหลี ควายเลี้ยงอีหลีครับนี่
เออนะ
ผู้ใดมีแปลงปล่อยจังซี่นะแห้งๆจังซี่กับบ่เหลือนี่ครับนี่หลักเดียวคำมับเนี่ยว่าจะมีโฮมให้เพิ่นอยู่กับน้ำให้กิน
แม่ครับ
เอาครับสร้างทีตัวต่อไปเลย
ครับก็เครื่องตัดหญ้า <laughs> ครับผม
ตัวที่สองครับแม่เผือก
แม่ครับตัวที่สองครับไอ้ตัวนี้นะครับผม แม่เผือกนะครับผม
อืม
อายุของเพื่อนนี่ครับได้สองปีหาเดือนครับผม
เป็นสาว
เป็นควายสาวครับ
สาวกำลังดีเลยพร้อมผสมเลยล่ะ
พร้อมผสมครับผม
อืม
ส้นสูงสูงร้อยยี่สิบสองนะครับผมควายตัวนี้นะครับ
ที่เขาเห็นเลยตามสายตาตามวิดีโอนี้คือเรื่องเจ้าเนื้อเจ้าหนัง
สาว ครับ
หนาตันอ้างลึกท้ายสวยดีครับท้ายท้ายดีเลยเนื้อจับลึกเลยครับนี่ แล้วกระดูกแข้งขาเบื้องการเข่าคอช่วงเอิงเผาไรหนาลึก ตันจื้อลือเลยครับตัวนี้ยังไงวางเลย
ครับ
อืมเนื้อหนังดีมากนะครับ เอาเบื้องท้ายนะครับยางวนลงไปเลย
มาลูก มาทำเป๊ะ
นี่ครับเออนี่แหละครับอยืนนี่นะครับเบื้องท้ายครับ
เอายืนยืนยืนลูก
เงาหางกันไง หนาอ่างลึกสูงประมาณใดครับสังตีเนี่ย
ร้อยร้อยยี่สิบสองครับผม
ก็ถือว่าเป็นควายอยู่ในเกรดที่บอก บอกส้นสูงมานี่ก็น่าจะพัฒนาไปหาสายแคดีกว่า
แมนครับ
เพราะว่าส้นสูงบ่หลายแต่ว่าหันผู้ใดมักง่ายก็เอาไปลองเบิ้ง
ครับ
อ่ายุคกลางๆ บอกส้นสูงว่าถือว่าส้นสูงนี่ส่วนกลางๆหย่อนไปหาควายเตี้ยควายแคะสลายนะครับ
ครับ เฮ็ด ครับ
เรื่องเอาไปพัฒนาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เฮากะเลือกเนื้อเลือกหนัง ดีๆหน้าตาลำโตดีๆเอาไปพัฒนาเอาครับ หันแม่นผู้มักสายแคะตัวนี้ก็ผมว่าน่าจะได้นะครับเบื้องเรื่องข้อขานะครับข้อขาตัวนี้ก็สั้นๆคืบเดียว
สั่นครับแล้วก็ อ้างครับเป็น
อืม
สูงค่อยสูงโตพร้อมครับก็
น่าจะเฮ็ดง่ายนะครับน่าจะเฮ็ดง่าย
เฮ็ดง่ายครับ
หันเอาไปหาควายแคะ อายุกะกำลังดี
ครับพร้อมผสมครับตัวนี้ครับ
แบงค์เท่าไหร่ครับสังตีตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่ สามหมื่นสามครับผม
นี่ขี่ใส่กล้องกันเนาะหมานแล้วนะ
ครับ
เอาไปจับสัตว์ครับจับสัตว์เบิ้งควายแข็งแรงสมบูรณ์ดีครับจับสัตว์เบิ้งแนะนำให้ไปหาควายแคะครับ
ครับ
จะออกมาเป็นควายแคะที่งามแหละครับผมว่าเพราะว่าตาโตเพิ่นนี่ก็งามหน้าตาทางเขา
งามครับหน้าเขาแม่เพิ่นก็ดีครับ
สีออกเป็นขาวนะครับ
ครับ
เป็นเผือกฝ่าย เรื่องเนื้อเรื่องหนังลำตัวไม่ต้องพูดถึงนะครับงาม
ครับ
หางโบสูง
ครับ
ข้อขาสั้น ผู้ใดอยากไปตั้งเล่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ควายแคะแนะนำเลยครับ อืม อ่ะตัวต่อไปเลยครับ
ครับผม
ตัวที่สาม
ครับผม
คือกันมั้งครับ คือกันเลย
แต่ตัวนี้อ่าเตี้ยก็ครับผม
นะ
ตัวนี้
ลำเนื้อลำตัวทุกอย่างวานตัวเดียวกันเลย
ครับผม
อ่ะละเอียดมั้งครับ
อ่าตัวนี้นะครับผมผสมกับอ่าเจ้าข้าวเหนียวไว้นะครับผมวันที่สี่ธันวาที่ผ่านมาครับผม ก็ได้หกมือมื้อนี้นะครับผมได้หกมือแล้ว
ผสมเทียมนะครับ
ผสมเทียมครับผมมีคลิปนะครับผมการผสมให้
เพราะว่า ผสมโตก็ได้ผสมเทียมก็ได้เพราะเพราะว่าอยู่บ่ไกลจากเจ้าข้าวเหนียวมาไดอยู่นี่นะครับอยู่แค่ยี่สิบโล
ครับผม ครับ
เขาก็ต้องถามก่อนเพื่อสั่งตีเราใช้รถไปผสมนะครับ
ครับผมพอดีมีหมอประจำอยู่ครับผม
สูงประมาณไหนครับเนี่ย
สูงเมตรสิบแปดครับ
เห็นว่าครับพัฒนาก็ไปหาสายแคะจะจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้ต้องยอมรับว่ากระแสนิยมควายแคะควายเลี้ยง น่ารักน่ารักควายแคะกำลังมาดีครับ ลำตัวยาว ลำตัวยาวนะครับคอขาสั่นอย่างเงี้ยเนี่ยครับเบื้องคอขาหนาเป็นกระคืบเดียว ยังแม่บางหันล่ะครับ เป็นควายอ่างนะครับเอาหน้าตามาเบื้องตรงๆครับทางที่
ตัว
อ่างหนาลึกยาว
ตัวนี้ได้ลูกมาแล้วสองตัวครับผม
อืม อืมเบื้องหน้าตา ช่วงการยืนงามครับ สายย่อพัฒนาหาควายแคะครับแม่บอกแม่พันธุ์แบงค์เท่าไหร่ครับสร้างตี
ตัวนี้เปิดอยู่สองหมื่นเก้าครับไอ้
อืมแนะนำเลยครับผู้ใดมีงบ พัฒนาหาสายแคะกะ
ครับ
ต่อใส่กันครับแม่บางหันมาเลย
ครับยกคู่กับมีโซลดให้อีกครับผม
ว่ามันตัวเดียวกันแต่ว่าบางหันอ้างกว่าใหญ่กว่า
ครับผมไงตัวนั้นก็งามครับ
อ้างอ้างอ้างกว่าแต่ว่าก็ เอาไปเฮ็ดสายแคะบ่บ่น่าจะผิดหวังครับเพราะว่าโตดีทั้งสอง
ครับแต่ตัวนี้ผสมให้แล้วนะครับผม
เขาแค่ไปลดส่วนสูงเฉยๆ
ครับ
มันอาจจะ ตรงข้ามกับความคิดเก่าเฮาพัฒนาควายใหญ่ควายดำสายพัฒนาเฮากลับไปใส่พอยักษ์เออแม่จังใดก็สร้างไปใส่พอยักษ์พอ ที่เฮามักแต่บัดนี้เฮาเปลี่ยนเออเอามาใส่สายย่อเฮาก็ต้องไปไปหาควายแคะที่ทรงลูกแคะย่ออีหลีแม่พันธุ์หาเตี้ยๆไว้
ครับ แมนครับ
ยิ่งเตี้ยยิ่งดีแล้วก็ลำโตดีๆนะครับ อืม บ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
นี่ครับ ผสมไว้ให้แล้วครับ เอาไปรุ่นพานรอบครับ
ควายเผือกมันบ่ค่อยนั่นนะครับบ่ค่อยมีตำหนิแล้วครับเพราะว่าหางขาวอยู่แล้ว
นี่ เบิ่ง อืม นะครับตัวต่อไปเลย
ครับ
ครับสังทีตัวสุดท้าย
ครับผมตัวสุดท้ายครับผมตัวนี้ครับเป็นควายสาวคือกันครับผม
อืม
ตัวนี้อายุสองปีครับอ้าย
เป็นลูกตัวไหนครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกสาวล้านกาฬสินธุ์ครับ
ร้านกาฬสินธุ์
ครับผมเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบสองนะครับผม ลูกหลานกาฬสินธุ์ก็คือเป็นสายเบิ่มพันล้านครับ
อายุสองปี
ครับ
เป็นสาวรุ่นๆครับ ผู้ใดมักพัฒนาไปเลี้ยงล้ออายุถาผสมเอาเลยครับ
ครับตัวนี้ส้นสูงสูงร้อย สามสิบห้านะครับผม
อืมนะครับเบื้องหน้าตาทั้งเขาครับ กระบาลเปิดกว้างดีครับ
ครับ
อืม สายนี่ก็เจ้าเนื้อเจ้าหนังลึกๆอ้างๆ
ครับผม
จังน้อยนะครับ
ครับผม แม่เพิ่นนี่เป็นสายเพชรอุดรครับติดสายเพชรอุดรมาครับผม นี่ครับ
แบงค์เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดแบงค์อยู่สามหมื่นห้าครับผม
สามหมื่นห้าพันบาทเอาเบื้องลำตัวทั้งข่างนะ
ครับ ลำโตครับ
เชิญครับ
ได้หรือมะ
อืมอืม
ยินดีๆยินดีๆลูก
เบื้องท้ายหางผู้หางกะยาวอยู่นะครับ
คุยกับว่าค่อยได้จัดเลย นี่ครับ
ผู้หางท้ายทุกอย่างกะ
ครับแข้งขาเล็บดีครับผมหน้าตาสวย
งามครับ เหมาะสมครับราคาสายพัฒนาเขา
ปลายหูฟอนล้ำ ครับผมราคาต่อรองได้นะครับตัวนี้
อืมยืนหันแล้วครับ นี่ครับเอือกหมักเผากับยันยันใหญ่ๆเริ่มมาแล้วครับ
อืมดก
อืม
ยื่น
ภาพนิ่งผมถ่ายเก็บไว้ให้เบิดแล้วนะครับทุกตัว
เชียงฮู้ครับ แม่นะครับ
ถ้าว่าชัดเจนกับเขามาเบิ้งอยู่คอกอยู่ฟาร์มครับ
ครับผม
ราคา
เชียงฮู้ทุกโต้
เปิดไว้ให้ต่อรองครับเป็นราคาหลักหมื่นราคาเบาๆราคาเกษตรกรทุกตัวครับ
ครับผม ครับเพื่อเอาไปพัฒนาต่อได้ครับผม
อืม แล้วก็เป็นควาย ควายสาวน้อย
ครับผมสาวน้อยครับ
ตัวนี้ก็ น่าเอาไปพัฒนาครับเพราะว่า สำหรับผู้ใดที่แบบ อยากได้สาวน้อยที่ตัด ความกังวลเรื่องเรื่องแม่แยกลูกเรื่องแม่ผสมอยากซื้อน้อยๆไปได้ครับ
ครับ
เออเราไปเลี้ยงเอาเอาไปพัฒนาเอาเอาไปผสมเอานะครับ มันจะบ่มีปัญหาให้กังวลเรื่องพวกนั้นนะครับ หรือผู้ใดมักแม่ลูกก็จัดแม่ลูกไงไปนะครับหรือผู้มักสายแคะสายย่อก็มีให้เลือกสองตัวครับ
ครับ ครับ ราคาต่อรองได้ทุกโตนะครับผม
อืม นะครับทางที่ฝากเบอร์โทรกับโปรโมชั่นการจัดส่งครับ
ครับผมเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง สี่ แปด แปด หนึ่งครับผมอ่าสถานที่ตั้งอยู่บ้านหนองหว่าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคาม
อืม
ครับผม
จัดส่งได้ฮอดไสครับนี่
ก็ส่งฟรีสองร้อยโลครับผมสองร้อยกิโลครับ
ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับแต่ว่าส่งได้ทั่วประเทศแล้วเนาะ
ครับผม ครับผมรับประกันตำหนิสากลคือเก่าครับผมไว้อยู่นี่ครับผม
อืม
สบายใจได้เลยครับผม
ผู้ใดอยากให้เบิ้งส่วนสูงดึงตลับเมตรตั้งหากะกับวิดีโอคอลมาเบิ้งได้นะครับ
ได้ครับผม
บวกลบไว้จักน้อยหนึ่งนะครับ
ครับผม
โอเคครับฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับผมสังตีครับ
ครับขอบคุณครับผม